เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยให้เราสู่ช่วง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมาแนะนำตำแหน่ง CB นะครับผมปราการด่านสุดท้ายกับ TOP 10 อันดับนักเตะ CB ที่เก่งที่สุดประจำเดือนสิงหาคมนะครับผมคัดมาแล้วแต่ละตัวนี่บอกเลยแข็งโป๊กตึงๆทั้งนั้นนะฮะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะฮะ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาทส่วน Star Pass 729 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากอันดับที่1ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมยกให้เขาเลยเฟอร์ดินานด์ ฝีเท้าความเร็วอะไรต่างๆนานานี่คือจัดจ้าน AI เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าปรับขึ้นมาได้ดีนะครับผมแรกๆมาเนี่ยผมว่ามาลดินี่เนี่ยทำได้ดีกว่าเพราะว่า AI รู้สึกว่ามันก็โอเคเนาะแต่พอหลังๆมาปุ๊บเฟอร์ดินานด์ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคขึ้นนะครับผมไอเรื่องของ AI เนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมแรกๆตัวนักเตะเข้ามาแม่งกากจริงๆนะเว้ยมันเหมือนยังไม่ได้ปรับ AI อ่ะแต่พอใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆถือว่าโอเคนะครับผมตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะขายคอมพานีไปซื้ออยู่นะครับผมคอมพานีถามว่าดีไหมดีนะฮะมันดีอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าทางด้านของการใช้งานเนาะผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยเข้ามือผมเท่าไหร่อ่ะผมก็เลยจะไปซื้อเฟอร์ดินานด์มาใช้คู่กับซาลิบาแทนนะครับผมนะตอนนี้ปัจจุบันก็ใช้เป็นคอมพานีนี่แหละคู่กับซาลิบานะครับผมเป็นเม็ดส้มเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเฟอร์ดินานด์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้ราคาก็ถือว่าแรงเอาเรื่องฝีเท้า 95 นะครับผมการยิง 51 การส่งบอล 73 การเลี้ยงบอล 84 การตั้งรับ 107 เนาะสภาพร่างกาย 101 นะฮะส่วนสูง 189 เซนติเมตรนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 3 ดาวคุณสมบัติพิเศษมี Head Chop นะครับผมมีความเป็นผู้นำสามารถสั่งการในพื้นที่ตัวเองได้ดีนะครับผมแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังเนาะตัวนี้ก็เป็น work rate ปานกลางปานกลางนะครับผมไม่ได้ขึ้นสูงมากขนาดนั้นนะฮะแต่ถามว่าขึ้นสูงไหม ขึ้นสูงอยู่เหมือนกันนะครับผมเป็นบางครั้งบางคราว ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนักเตะสไตล์ขึ้นสูงเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าการยืนพื้นที่ของเฟอร์ดินานด์เนี่ยทำได้ดีนะครับผมนะ แต่จะมีบางครั้งบางทีมันชอบออกปีก ไม่รู้มันออกไปทำไมเหมือนกันนะ ปกตินักเตะที่มันเล่นตำแหน่งเซนเตอร์เนาะมันต้องยืนอยู่ตรงกลางนะครับผมเพื่อที่จะคอยดักต้อนของคู่แข่งฝั่งตรงข้ามเนาะกองหน้าอะไรประมาณนี้แต่เฟอร์ดินานด์เนี่ยคือลูกขยันมันเยอะนะครับผมเวลาสมมติเตโอก็แล้วกันเตโอเฮอร์นันเดสเติมเกมสูงขึ้นไปเนี่ยเฟอร์ดินานด์มันจะมายืนตำแหน่งเตโอนะครับผมเพื่อที่จะทดแทนตำแหน่งที่ขาดหายไป บางครั้งบางทีก็มองว่าเป็นข้อดีก็ได้นะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยมองว่าเป็นข้อเสีย แต่อย่างอื่นนี่คือดีหมดเลยนะครับผมเข้าปะทะจังหวะเข้าปะทะเข้าชนอะไรต่างๆนานาเนาะทั้ง Manager แล้วก็โหมด Head to Head นะถือว่าทำได้ดีมากๆ AI ฉลาดตั้งแต่การ์ดทองแล้วนะครับสำหรับเฟอร์ดินานด์เนาะตัวต่อมานะครับผมอันดับที่ 2 ยกให้เป็นเปาโลมัลดินี่นะฮะมัลดินี่นี่แทบจะไม่มีอะไรให้ติเตียนเลยนะตัวนี้ AI ฉลาดสุดๆอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะฝีเท้า 94 การยิง 56 การส่งบอล 80 การเลี้ยงบอล 87 การตั้งรับนะฮะ106 สภาพร่างกาย 94 ส่วนสูง 186 เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 2 ดาวคุณสมบัติพิเศษมีคลึงบอลเน้น tackle แล้วก็เล่นเพื่อทีมเปาโลมาดินี่เป็นเซนเตอร์ในอุดมคติของใครหลายๆคนเลยเพราะว่ามันไม่เติมเกมรุกสูงเลยนะฮะมันคอยซ้อนเพื่อนได้ดีมากๆด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย กองหลังเนาะไว้ใจไม่ได้นะฮะนึกถึงใครไม่ออกผมให้ซื้อมัลดินี่ไปไว้นะครับผมในทีมติดทีมไว้นะฮะไม่ว่าจะจับเซตจับคู่กับใครมัลดินี่ผมบอกเลยตึงทุกตัวนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็น่าจะซื้อมาใช้งานอยู่แหละตอนนี้ผมลองนักเตะหลายๆตัวเนาะสุดท้ายมาเอาจริงๆนะ top 10 อันดับเนี่ยผมว่ามัลดินี่เนี่ยติด top 10 ของผมอยู่ตลอดเลยนะ1ถึง3เนี่ยมัลดินี่ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ AI แม่งฉลาดจริงๆท่านผู้ชมต้องยอมรับมันเลยนะฮะตัวต่อมาอันดับที่3นะครับผมเวอร์จิลฟานไดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมยอมรับเลยว่าเก่งนะฮะฝีเท้า 92 การยิง 63 การส่งบอล 78 การเลี้ยงบอล 87 นะฮะการตั้งรับ 102 สภาพร่างกาย 102 ส่วนสูง 193 เซนติเมตรนะฮะลูกกลางอากาศนี่คือหายห่วงอยู่แล้วเนาะเท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 2 ดาวคุณสมบัติพิเศษมีคลึงบอลมีความเป็นผู้นำสามารถสั่งการในพื้นที่ตัวเองได้ดีนะฮะส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับผมไอตัวทางด้านของเวอร์จิลฟานไดเฟอร์ดินานอะไรประมาณนี้อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็โลลองบองอะไรพวกนี้ มันชอบเติมเกมรุกขึ้นไปโหม่งประตูเวลาที่เพื่อนเปิดเตะมุมบ่อยมากโดยเฉพาะฟานไดเนี่ยนะครับผมโหมด Manager เปิดเตะมุมปุ๊บแม่งโหม่งทำประตูได้บ่อยมากๆถ้าเพื่อนๆชอบนักเตะสไตล์โหม่งทำประตูได้บ่อยนะครับผมสำหรับลูกเปิดเตะมุมนะแนะนำเลยเวอร์จิลฟานไดส่วนลูกพื้นสนามหรือว่าเวลาเข้าสกัดเข้าปะทะอะไรต่างๆนานาเนี่ยตัวนี้ปลอดภัยหายห่วงถ้ามีตัวที่มันเติมเกมรุกสูงอยู่แล้วฟานไดจะไม่เติมเกมรุกสูงอย่างเช่นจับเซตคู่กับลูซิโอฟานไดจะอยู่ต่ำเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าจับเซตคู่กับน้ำมันเนาะฟานไดเนี่ยจะเติมเกมสูงนะครับผมน้ำมันเนี่ยจะอยู่ต่ำแทนเนาะมันจะเหมือนสลับสลับกันนะท่านผู้ชมนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้ตัวต่อมาอันดับที่3นะครับผมซาลิบาฮะตัวนี้ผมใช้อยู่เนาะเม็ดส้มนะครับผมที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะฮะเม็ดส้มเทนแบบ เนี่ยท่านผู้ชม train แค่24เนี่ยคือแบบโคตรตึงโคตรสุดเลยนะฮะสำหรับซาลิบานะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เติมเกมสูงเหมือนกันนะตัวนี้นะเติมสูงอยู่พอสมควรนะฮะฝีเท้า 92 การยิง 42 การส่งบอล 77 การเลี้ยงบอล 90 การตั้งรับ 103 สภาพร่างกาย 103 ส่วนสูง 193 เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 35 นะครับผมส่วนสูงอะไรต่างๆนานาเท่ากับฟานไดเลยแต่ว่ารูปร่างจะบางกว่าทางด้านของฟานไดเนาะ skill move 2ดาวคุณสมบัติพิเศษมีแค่คลึงบอลนะครับผมในโหมด Manager ผมรีวิวไว้ไปที่เรียบร้อยแล้วตัวนี้เข้าปะทะเข้าสกัดเข้า tackle เป๊ะนะครับผมบอกนะครับเดียวเลยว่าเป๊ะเข้า tackle เข้าสกัดดีมากนะครับผมเวลาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลี้ยงบอลผ่านเข้ามาปุ๊บนี่พร้อมที่จะชนทันทีนะครับผมนะไอ้พวกฟานไดมาดินี่อะไรพวกนี้ AI แม่งฉลาดสุดๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์บล็อกบอลได้เก่งๆเนี่ยซาลิบานะฮะจัดได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนตัวต่อมานะครับผมอันดับที่5ผมยกให้เลยคอมพานีปกติผมจะไม่เอานักเตะที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยติดอันดับนะแต่คอมพานีคือผมใช้แล้วนะครับผมปัจจุบันเนี่ยก็เดี๋ยวก็คงจะขายแล้วแหละนะครับเพราะจะได้ไปลองตัวอื่นต่อเนาะ แวงซองคอมพานีตัวนี้นะครับผมฝีเท้า91การยิง62การส่งบอล76การเลี้ยงบอล87การตั้งรับ107สภาพร่างกาย103นะครับผมส่วนสูง190เท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 2ดาวคุณสมบัติพิเศษมีกระดกบอลแล้วก็วิ่งนะครับผมแล้วก็เน้น tackle ตัวนี้เข้าปะทะดีเข้าสกัดดีนะครับผมแต่ข้อเสียเลยที่ผมเห็นได้ชัดนะแม่งเติมเกมรุกสูงมากนะครับผมสูงจนถึงขั้นอยู่ในตำแหน่ง CDM เลยอะบางครั้งบางทีแม่งวิ่งแซงตำแหน่ง CDM ไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนักเตะกองหลังสไตล์เติมเกมรุกสูงๆผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยคอมพานีเนี่ยผมรีวิวแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวแวงซองคอมพานีในโหมด Manager นะครับผมสามารถย้อนไปดูได้นะฮะผมลงคลิปไว้ในช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเติมสูงมากตัวนี้อันนี้ก็คือข้อเสียแต่ข้อดีก็คือนั่นแหละครับผมโคตรแน่นนะฮะตัวนี้ ตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่6นะฮะโลลองบองโลลองบองนี่ AI แม่งฉลาดแต่ไหนแต่ไรละราคาก็เริ่มที่จะขึ้นมาละปกติเนี่ยโลลองบองอ่ะมันจะเปิดได้บ่อยนะครับผมราคาตอนนั้นอ่ะ60กว่า M มีแต่คนบอกว่าโลลองบองแม่งกากเป็นไงล่ะปัจจุบันเปิดไม่ได้ปุ๊บโอ้โหเก่งขึ้นมาเลย คือบางครั้งบางทีอ่ะคนดูเขาไปดูที่ราคาของนักเตะเขาไม่ได้แบบมาซื้อใช้ไงโลลองบองนี่เป็นตัวดัน rank ชั้นดีเลยนะผมบอกเลยนะครับผมตัวดัน rank แบบดีๆเลยอ่ะแต่ว่าคนมักจะมองข้ามเพราะว่าเห็นว่ามันราคาถูกก็เลยไม่ซื้อไปใช้กันแต่ปัจจุบันราคาดีดขึ้นมาแบบโอ้โหเยอะมากๆนะครับผมแต่ราคาเม็ดส้มอ่ะน่าซื้อนะเพราะราคาไม่ได้แพงขึ้นมามากตัวนี้ฝีเท้า 95 การยิง 70 การส่งบอล 76 การเลี้ยงบอล 89 การตั้งรับ 103 เนาะสภาพร่างกาย 96 ส่วนสูง 192 นะฮะ เท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 2 ดาว คุณสมบัติพิเศษมีคลึงบอลแล้วก็เล่นเพื่อทีม โลลองบองเนี่ยเป็นตัวเติมเกมรุกสูงเช่นกัน ถ้าเพื่อนๆชอบนักเตะสไตล์ไล่กวาดบอลเติมเกมรุกนะครับผม แนะนำให้ซื้อโลลองบองได้เลย ตัวนี้ AI ฉลาดมากๆ ขึ้นไปทำประตูบ่อยด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบนักเตะที่ขึ้นไปทำประตูได้บ่อยๆนะสำหรับลูกเปิดเตะมุมเนาะลูกกลางอากาศเนี่ยซื้อโลลองบองไปได้เลย ไม่ผิดหวังตัวนี้ manager ฉลาดสุด ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่7ชาร์ลอตเตอร์เบคฮะนี่เลย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เติมเกมรุกสูงนะครับผมไอตัวที่เติมเกมรุกสูงๆเนี่ยเพื่อนๆต้องจับเซตคู่กับฟานไดกับมัลดินี่นะสองตัวเนี้ยมันจะไม่เติมเกมรุกสูง แล้วก็อีกตัวหนึ่งกิมิเนสไอพวกเนี้ยนะครับผมจะไม่เติมเกมรุกสูง เพื่อนๆชอบตัวไหนจัดได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านของอันดับที่ 7 ก่อนชาร์ลอตเตอร์เบคครับผมชาร์ลอตเตอร์เบคเนี่ยจริงๆมันเก่งตั้งแต่ร่าง TS ธรรมดาแล้วร่าง Ultimate ก็ยิ่งเก่งเข้าไปอีก เป็นร่างทรงฟานไดว่าอย่างนั้นเถอะนะครับผมนะฝีเท้า 91 การยิง 63 การส่งบอล 78 การเลี้ยงบอล 89 เนาะ การตั้งรับ 105 สภาพร่างกาย 106 เลยนะครับผม stat คือดีมากๆ ส่วนสูง 191 เท้าที่ถนัดเป็น 52 skill move 3 ดาว คุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นนะฮะ เน้น tackle ส่งลูกใกล้ลูกไกลได้ดี แล้วก็ลูกโหม่งส่งพลัง stat โดยรวมเนี่ยคือฟานไดชัดๆเลยนะสำหรับสล็อตเตอร์เบกตัวนี้นะครับผม โอ้โห พลังแฝงนี่คือข้างเคียงกับฟานไดเลยนะฮะ แล้วก็น้ำหนักด้วยนะครับผม ส่วนสูงด้วย ทุกอย่างนี่คือฟานไดชัดๆเลยถ้าเพื่อนๆชอบนักเตะสไตล์นี้เนาะ ก็สามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเบื่อฟานไดแล้วก็อยากจะดัน over นะฮะ สามารถซื้อชาร์ลอตเตอร์เบกไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ทางด้านของ AI นะ อันนี้ผมพูดแบบไม่อวยนะ ผมว่าฟานไดเก่งกว่า ถึงแม้ว่า over มันจะน้อยนะครับผม แต่ผมรู้สึกว่าฟานไดเนี่ยจบนะครับผม ทั้ง Manager ทั้ง Head to Head คือมันเข้าบอลแม่นอะแล้ว AI มันฉลาดด้วยตัวพวกเนี้ยนะครับผม ผมก็เลยรู้สึกว่าเออ ฟานไดน่าจะโอเคสุดนะครับ ตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่ 8 คันนาวาโลถามว่าทำไมถึงให้อยู่อันดับที่ 8 นะครับผมนะคันนาวาโลอ่ะตัวมันเล็กนะครับผมมันอยู่ในโหมด Manager เนี่ยมันเก่ง แต่โหมด Head to Head เนี่ยถามว่าเก่งไหมมันเก่งแหละนะครับผมจังหวะเข้าปะทะจังหวะเข้าอะไรเนี่ยคือมันเก่งมันสบายหายห่วงอยู่แล้ว แต่ผมอ่ะชอบนักเตะตัวสูงใหญ่ คือมันอุ่นใจอ่ะบางครั้งบางทีอ่ะผม ใช้คานาวาโลคู่กับบาเลซี่อย่างเงี้ย ยืนกองหลัง 2 ตัวเป็นคู่เซนเตอร์ใช่ไหมเวลาโดนเปิดเตะมุมมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆลองนึกภาพดูไอ้เหี้ยนักเตะเราอ่ะแม่งส่วนสูงอยู่ประมาณแบบ170อย่างเงี้ย170กว่า บางทีโดนลูกเปิดมุมมาหรือว่าโดนลูกโยนอ่ะนึกออกไหมโยนกลางอากาศมา มันไม่มีความอุ่นใจนะครับผมมันไม่มีความอุ่นใจ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกผมอะถ้ากองหลังที่มันตัวเตี้ยตัวเล็กเนี่ย ผมจะไม่ใช้โดยส่วนตัวของผมนะผมจะไม่ใช้ แต่ถ้าในโหมด Manager อะผมจะใช้อยู่เพราะมันเก่ง เพราะว่า Manager ยังไงแม่งไม่โยนบอลยาวอยู่ละ มันจะเป็นบอลแบบต่อบอลเร็วอยู่ละคันนาวาโลเนี่ยพื้นสนามแม่งเก่งมาก Manager แม่งเก่งมาก แต่ลูกกลางอากาศแค่นั้นแหละที่ผมรู้สึกว่ามันไว้ใจไม่ได้ ผมก็เลยไม่ใช้แค่นั้นเองนะฮะอ่ะตัวนี้นะครับผมอันดับที่8เนาะฝีเท้าเนี่ย 94 เลยนะครับผมการยิง 47 การส่งบอล 70 การเลี้ยงบอล 86 การตั้งรับ 109 สภาพร่างกาย 104 ส่วนสูง 176 นะฮะ เท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 2 ดาว คุณสมบัติพิเศษมีสับขาแล้วหลบออกร่างกายแข็งแกร่งเน้น tackle แล้วก็มีความเป็นผู้นำ work rate ตรงนี้เป็นต่ำสูงก็จริงแต่คันนาวาโรเติมเกมสูงมากนะครับผมมากแบบมากสุดๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นทางด้านของแวงซองกอมปานีนะ เพื่อนๆไปดูคลิปทางด้านของ คันนาวาโรที่ผมลงไว้คันนาวาโรกับคอมพานีเนี่ยแม่งเติมเกมสูงมากท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน work rate เนี่ยบางครั้งบางทีเชื่อไม่ได้เลย เพื่อนๆต้องไปซื้อมาใช้งานจริงๆถึงจะรู้ว่าตัวเนี้ยมันเติมเกมรุกสูงหรือไม่สูงอันนี้ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าไอตัวคันนาวาโรเนี่ยเติมเกมรุกสูงมากผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะฮะเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับตัวนี้ก็เก่งลูกพื้นสนามก็แล้วกันตัวต่อมานะครับผมอันดับที่9ยกให้เป็นทางด้านของบาเลซี่นะบาเลซี่ตัวนี้ฝีเท้า93การยิง51การส่งบอล81การเลี้ยงบอล86นะฮะการตั้งรับมาถึง109เลยนะสภาพร่างกาย96ส่วนสูง176เซนติเมตรนะครับผมสูงพอๆกับทางด้านของคานาวาโรเลยเท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 2ดาวคุณสมบัติพิเศษมีคลึงบอลเน้น tackle ส่งลูกใกล้ลูกไกลได้ดีแล้วก็เล่นเพื่อทีมตัวเนี้ยสไตล์มันจะคล้ายๆคานาวาโรแต่จะยืนต่ำกว่าคานาวาโรจะสูงกว่ามันจะเติมเกมรุกสูงกว่าแต่ว่าบาเลซี่เนี่ยมันจะเข้าบอลแม่นนะครับผมเข้าปะทะได้ดีแต่ว่าทางด้านของความแข็งแกร่งเนี่ยผมว่ายังไงคันนาวาโรกินขาดนะครับผมเพราะฉะนั้นบาเลซี่ผมก็ให้เป็นอันดับ9ไปละกันแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบสไตล์คานาวาโรแต่ ไม่เติมเกมรุกสูงจนเกินไปนะบาเลซี่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าคันนาวาโรนี่คือแบบโอ้โหเติมสูงจริงๆนะผู้ชม ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่10กิมิเนสตัวนี้นี่คือผมใช้งานผมเพิ่งซื้อใช้งานไปเพื่อนๆสามารถไปดูในชุมชนได้ตัวนี้เติมเกมรุกไม่สูงอ่านเกมขาดฉลาดมากๆตัวนี้นะครับผมฝีเท้า91การยิง48การส่งบอล69การเลี้ยงบอล83ตั้งรับ106นะสภาพร่างกาย105ส่วนสูง185นะเท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 2ดาวเนาะคุณสมบัติพิเศษมีคลึงบอลเน้น tackle แล้วก็ลูกโหม่งส่งพลัง work rate เป็นปานกลางสูงแต่ว่าไปใช้งานจริงๆเนี่ยเติมเกมรุกสูงเป็นบางครั้งนะครับผมเติมเกมรุกสูงเป็นบางครั้งถ้าเพื่อนๆชอบนักเตะสไตล์เข้าบอลดีลูกโหม่งก็มีอะลูกกลางอากาศคือหายห่วงนะครับผมสามารถจัดกิมิเนสได้เลยแต่ว่าส่วนสูง185เนี่ยเหมือนที่ผมบอกไปเนาะผมชอบนักเตะสไตล์ตัวสูงๆนะครับผมรู้สึกว่ามันอุ่นใจ เปรียบเทียบง่ายๆสมมุติว่าเพื่อนๆมันมี2 choice ให้เลือก มีเฟอร์ดินานด์1ตัวแล้วก็มีคันนาวาโร่1ตัวเม็ดส้มทั้งคู่เพื่อนๆจะเลือกตัวไหนเอาอย่างนี้ดีกว่านึกออกไหมแล้วก็อีกอันนึงเหมือนกัน มัลดินี่1ตัวกับคันนาวาโร่1ตัวเม็ดส้มทั้งคู่ถ้าจะเอาไว้ใช้แข่งจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นโหมด Manager หรือว่าโหมด Head to Head ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้คันนาวาโร่หรือจะใช้มัลดินี่สังเกตดูว่าตอนนี้คันนาวาโร่ราคาแม่งแบบถูกกว่ามัลดินี่แล้วนะทั้งที่เปาโลมาดินี่เนี่ยออกมานานแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของคานาวาโร่เนี่ยก็คือเพิ่งออกแล้ว over ก็เยอะกว่าด้วยถามว่าทำไมมันถึงถูกกว่านั่นแหละครับผมความอุ่นใจความสบายใจมันไม่มีคนก็เลยเลือกที่จะไปใช้นักเตะที่มันสูง185 187อะไรประมาณนี้นะครับเป็นผมผมก็ใช้นักเตะตัวสูงแหละมันอุ่นใจมันสบายใจเนาะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่ะฝากด้วยร้านเติมเกมของเรา PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดไปหรือว่าไม่ถูกใจใครยังไงเนี่ยกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะใช้ตามการใช้งานจริงเท่านั้น ตัวไหนที่ผมไม่เคยใช้หรือว่ารู้สึกว่ามันกากหรือว่ามันไม่เก่งสำหรับผมเนี่ยผมก็จะจัดอันดับให้มันอยู่ต่ำๆหน่อย แต่ตัวไหนที่ผมใช้มาแล้วนะครับผมรู้สึกว่า AI มันฉลาด AI มันดีเนี่ยต่อให้นักเตะมันราคาถูกหรือว่า over น้อย ผมก็จะจัดให้มันอยู่ tier list ที่แบบสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จัดตามความชื่นชอบของตัวเองเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนสามารถจัดตัวนั้นได้เลยไม่มีผิดถูกนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม